สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Place PLAIN PLAY กับเกม Crysis Remastered part ที่ หก แล้วนะครับ เนื้อเรื่อง part ที่แล้วเนี่ยกำลังดุเดือดเลย เพราะฉะนั้นเราไปลุยกันต่อเลยครับ มาเราข้ามสะพานมานะครับ จาก part ที่แล้ว มากับ Prophet ทหารทางนี้ ทางนี้ทางไหนเพื่อน เฮ้ย เหมือนจะมีทหารธรรมดาที่รอดชีวิตจากความหนาวด้วยเหรอ เป็นไงเพื่อนหนาวไหม Prophet นี่ Raptor Team เหรอ อ่าฮะ สติ๊กแลนด์บอกว่านายจะมา โอ้ยทำไมไหล ไม่อยากเชื่อเลยว่านายรอดออกมาได้ มีอะไรบ้างในนั้นน่ะ ด้านในนั้นน่ะ มันติดลบสองร้อยน่าจะไม่มีอะไรรอด คนก็ไม่น่าจะรอด เจออะไรด้านในนั้นน่ะ พวกนั้นเป็นตัวบ้าอะไรกันน่ะ อยากรู้เหมือนกัน และทีมของพวกนายล่ะ ผู้หมวดคีเจนอยู่ข้างข้างใน ไอดาโฮ นี่ผู้หมวดคีเจน มาช่วยอพยพด้วย มันวุ่นวายมากเลย เราเสี่ยงเอาเครื่องบินไปรับไม่ได้ มีคนรออพยพ ให้พวกนายลงมาที่ มาที่ศูนย์อพยพนะครับ ไปกันเองเหรอ เอาอีกแล้วดิ ใช่ไหมอุ๊ย ปืนเหรอสวัสดีเพื่อน ดีใจที่ได้เจอ ดูเหมือนว่าเราจะต้องลุยกันเอง อ้าว ให้เราพึ่งพลังชุดไฮเทคนี้ด้วย เราจะต้องพาคนลงไปที่ศูนย์อพยพ ผู้หมวดครับมันมาแล้ว เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว มีอะไรให้เราหยิบ อันนี้เป็นหยิบ missile launcher มาครับ เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งเพื่อน เก็บเก็บของก่อน อันนี้ปืนอะไรวะ เป็นอะไรวะ Gauss Rifle เฮ้ย แรงไหมวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อนแต่งปืนก่อน <laughs> แต่งปืนก่อน เออใจเย็นดิวะ ทำอะไรได้ เราทำอะไรได้บ้าง ต้องออกไปสู้ไปช่วยนะฮะ ไปสู้ เอาดี มา มาหน่อยเพื่อน เออ เอาดิ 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 ยังไง มี มีมาจากทางไหนอีก มีไหมครับ มีไหมมีไหมเฮ้ย มาอีกตัว มาอีกตัว อุ้ย ใกล้ๆแบบนี้ก็สวยดิ เรียบร้อย ร่วงไปหนึ่ง เฮ้ย ตัวเล็ก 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 คุณผู้ชม ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวนี้ เออ กระโดดไปไหนล่ะเพื่อน ตัวเล็ก ตัวเล็ก เออ ตาย ตายไปดิ อุ้ย ผมเพิ่งเห็น อุ้ย ใจเย็นเพื่อน ขอดูวิวหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ยิงโดนเพื่อน <laughs> เออ มันเหมือนเป็นแบบ เป็นบาเรียคุณผู้ชม โอ๊ยโอ๊ยระเบิดโดนกูอีกแล้ว <laughs> เหมือนเป็นบาเรีย เฮ้ย มา มายิงกันหน่อย มายิงกันหน่อย เออ เนี่ยที่เราหนีออกมา ดูเหมือนมันเป็นมันกลางอาณาเขตนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นเป็นหิมะนะฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรมาชนกูเนี่ย เฮ้ย มาจากไหน อะไรเพื่อน อะไร เออ ปืนผมอันอันใหญ่มาก ไปไหนอะยืนให้มั่นไว้เฮ้ยยังอยู่ โนแมดเรากำลังจะไปแล้ว ไหนวะเพื่อน นี่หรอ อ่า ขึ้นรถ โอเคเราไม่ต้องขับเองเหรอเฮ้ยแบบนี้ก็สวยดิ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนมุมมองก่อนถ้าไม่ได้ขับเองด้านหลังด้านหลังเหรอ ด้านหลังเออยิงเลยฮะยิงเลยไม่ต้องกลัว overheat นะฮะ เฮ้ยด้านหน้าก็มีว่ะด้านหน้าก็มีตายไหมโดนปืนพวกนี้ตายไหมเพื่อน เอ้ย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 ทำไมไม่ตายวะ ยิงไม่โดน แล้วหันหันก็ไม่ทันด้วย เออ เอาดิ ตาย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 สักทีดิเพื่อนเออยังอยู่ยังอยู่ตัวนี้ยังอยู่เรียบร้อย มา ขับมาเลยขับมาเลยเอาไปไหนอะเพื่อน เอาแล้วเราทำไมไม่ตามไป ทุกหน่วยนี่ว่าเจ้าโฟ มันมีข้าศึกตามหลังเรามา เราสะบัดไม่หลุดเอ้านี่เหรอ อุ้ย ยิงเอาแล้วเครื่องตก เครื่องตกไว้คุณผู้ชมแต่ตอนนี้ยิงไปก่อน เอ้ย เรียบร้อย โนแมดจะได้รับสัญญาณ วีท่อตก อ้าว ไม่ดีไม่ดีมีใครได้ยินไหม ได้ยินไหม นี่เฮเลนโรเซนทอร์ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ อยู่แถวไหนนะ นักบินก็น่าจะตายด้วยนะฮะ อยู่แถวเอ่อริเวอร์แถวแม่น้ำ แป๊บหนึ่งนะทำไมซับไม่ขึ้นวะ ทำไมซับไม่ขึ้นครับผู้หมวด ผู้หมวดมันซับไม่ขึ้นเออตาย เอ้า สวยละ ต้องเดินเท้าแล้วอะดิ อ่าอุ้ยกดผิดกดผิดอุ้ยหายตัวเฉย ลงไปตรงนี้เหรอ โปรเฟส โปรเฟสเพื่อน สรุปปืนนี้มันยิงแรงไหมครับ โปรเฟสเราด้วย อือ เฮเลนบอกว่าเฮเลนาบอกว่าช่วยด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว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 เรากำลังไปเรากำลังไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรากำลังไปทางไหนวะ ทางขวาด้านหน้าโอเคตรงนี้อะไรวะนะรถถังเหรอ รถถังหรือว่า เอ้ยรถถังจริงแต่เหมือนจะระเบิดไปแล้วเฮ้ยแต่มันเยอะจัง อะไรวะเพื่อนฮึอะไรนักหนาฮะคุณจะมาตอมเป็นแมงวันแบบนี้ไม่ได้ เร็วๆเลยมันเยอะมาก ใจเย็นก่อนนะเฮเลนาเฮเลนาใจเย็นใจเย็น เออเออโอ้ยโอ้ย overload overload overheat เดี๋ยวไม่ใช่ overload แป๊บนึงไปไหนแล้วไปไหนแล้วเครื่องบินอยู่นู่นนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยิงมาจากไหนแล้ว เออล่วงไปดิครับล่วงไหมแบบนี้เฮ้ย ยังไม่ล่วงเอ้ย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  โดนโดน เร็วๆ <laughs> ฉันติดฉันติด นักบินก็ตายแล้วน่าจะมีอะไรอยู่ด้านนอก จริงๆ นะฮะไปเลยด่วนเลย เฮ้ยอันนี้ยังไงขับได้ไหม ขับได้ด้วยเหรอเฮ้ยเอาจริงดิ มาเลยเพื่อนมาเจอกันหน่อยเฮเลนาโอเคไหม ฉันติด ประตูน่าจะติด เปิดไม่ได้ ฉันได้กลิ่น ได้กลิ่นน้ำมันด้วย เออ เอาดิ เอาดิ อย่าเพิ่งระเบิดนะเพื่อน มา อุ้ยทำไมมันเยอะจังเลย มาเลย มาเลย ผมมีปืน ผมมีรถที่มีปืนแรงมาก มีอีกไหม มีอีกไหม เอออยู่นู่น อยู่นู่น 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 เออ อีกนิดเดียว เอา อะไรวะเนี่ย เจ็บไหม ฉันไม่เป็นไร ขอบใจมาก หมอบลง เฮ้ย อะไรเพื่อน อะไรหมอบลง อะไรมันตายหมดแล้ว โลกกันทำไมเนี่ย โอ้โอ้โอ้โทษนะครับ <laughs> หันเร็วไปนิดนึง อ่า ยังไงต่อ ต้องไปคุยกับ Prophet เหรอ ฮัลโหล ว่าไงเพื่อน Prophet ยังไง ฮิเลน่าออกมาแล้ว ปลอดภัยดี Raptor Team รอแป๊บนึง วีท่อกำลังไปทางนั้น อ้าว นี่เหรอ มารับแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ปืนเนี้ย มันยิงได้แรงแค่ไหน ทางนี้ ทางนี้ ลงมาเลย นี่ก็อีกคัน อีกลำหนึ่งนะฮะ น่าจะต้องไปด้วยกัน ไปได้ไกล เข้าไปเลย เดี๋ยวจะ cover ให้ เอาพลเรือนเข้าไป เราไม่มี เรามีเวลาไม่มาก อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ
Prophet, you go with her. I'll lay down suppressing fire till you're airborne.
Prophet ไปกับเธอ เดี๋ยวฉันจะยิงสกัดให้จนกว่าจะเครื่องจะขึ้น ไว้เจอกันนะโนแมดโชคดี วัด แล้วเราไม่ได้ไปด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ ยิงคุ้มกันอะไรมันไม่มีตัวอะไรเลย ฮัลโหล บั๊กอีกแล้วเหรอ ใช่ไหม ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย อุ้ย โอ้โห มันตัวอะไรวะเพื่อน กูก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน ไปตรงนู้น เฮ้ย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 กูเดินเลย กูเดินไปด่วนๆ โอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้มันตัวใหญ่จัง เลย
Nice to feel wanted, Major.
โอเค ดูเหมือนว่าจะมีเอ่อกองกำลังเกาหลีเหนือ มันมันทิ้งของไว้ให้เราใช้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้องรีบไปหา เฮ้ย มีมาเหรอด้านหน้า เอาดี เอาดี ดูเหมือนว่าเราต้องเอาต้องรีบหนีนะครับ เพราะว่ามีข้อมูลอยู่ในชุดของเรา ด่วนเลย ด่วนเลยครับ ตอนนี้ต้องยิงพวกนี้ให้ยับ ยิงให้ย่อยยับ ตายไปเพื่อน ตายไปเพื่อน เข้าใจเพื่อน เข้าใจเพื่อน รอแป๊บหนึ่งเพื่อน รอแป๊บหนึ่งไกลไหมวะเนี่ย นี่ไง ใช่หรือเปล่า เอ้ย วิ่งจนแบตหมด ยิงไปไหนวะ อย่าบอกว่าไอ้ตัวใหญ่ๆมันตามมาด้วย เฮ้ย บอกเลยว่าตะลุมบอลกันแน่นอนนะครับ อันนี้คือของเกาหลีเหนือนะฮะ แต่เราน่าจะเข้ามาใช้ของ โนแมด มันกำลังมา เราต้องมาป้องกันจุดนี้ไว้โอ้ยเพื่อน ได้เลยได้เลยป้องกันช่วยกันป้องกันก็มาดิครับ ก็มาดิโอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีเอ้ยเข้าได้ไหมวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเข้าได้เข้าได้เออเล่นด้วยกัน นะครับ เออยิงด้วยกันบอกเลยว่าเพื่อนมีแล้วก็มีนะฮะเฮ้ยเฮ้ยกระหน่ำยิงจังเลยอ่ะนายนายจะเอาคุ้มเกินไปแล้วนะเออล่วงกราวไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านบนหัวด้านบนเออ ยังยังอยู่นะรถผมยังไม่พัง เฮ้ยทำไมมันเยอะจัง มามาเลย มาเลยเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อนเอ้าเฮ้ยตัวใหญ่ นี่ Vulture fourteen เรากำลังลงจอด กำลังเตรียมอพยพ ไปแล้วเหรอ เตรียมไปแล้วเหรอเพื่อนเออ อ๋ออันนี้ยิงยิงเข้าไหม <laughs> อันนี้ยิงยิงเข้าไหมครับ เออ อุ้ยมันยิงไม่เข้าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะคันนี้คันนี้ยิงเป็นไงเพื่อน คันนี้ยิงยิงเข้าไหม อ่า เฮ้ยเฮ้ยสะดุ้งอยู่เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มันโยนมาว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยใจเย็น มันโยนรถมา เอาดิ โนแมดวอโจฟิกทีนกำลังเตรียมตัวออกแล้ว เป็นโอกาสให้นายออกจากเกาะนี้
I'm on my way, Major.
อ้าว ต้องไปแล้วว่ะคุณผู้ชม มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไมคุณสติ๊กแลนด์เข้ามาอยู่นี่อ่ะ
Come on, sir!
ออกมาครับ อุ้ยโอ้โห ผู้พัน
What in the name of General Patton is this fucking thing?
มันตัวอะไรวะ นะ
Get out of here, Vulture.
ออกไปจากที่นี่ซะวอเจอร์
Bastard belongs to
ไอเวนนี่เดี๋ยวฉันจัดการเอง
What about you, Major?
เอ้า
I'm a Marine, son!
แล้วหัวหน้า ล่ะ ฉันเป็นทหาร
I'll walk on water if I have
ถ้าต้องเดินบนน้ำก็ต้องทำ
Get off my fucking island while I drive.
ออกไปจากเกาะของฉันได้แล้วโอ้เดี๋ยว เพื่อน มันใกล้มากแล้วเราจะบินขึ้นไหมเนี่ย หัวหน้า หัว หัวหน้า หัวหน้าครับ อย่าบอกนะ โอ้บอกเลยว่า
Strickland!
เรียบร้อย เรียบร้อยจริง แล้วเรามายืนเรามายืนดูนะฮะหัวหน้าจากไปแบบบึ้ม จับบวกไปดีๆเพื่อนรู้สึกว่าพยากรณ์วันอากาศวันนี้บอกว่าจะมีพายุด้วยอ้าว บอกเลยว่าตกแน่นอน เฮ้ยมีคนยิงมาด้วย เอาละ บอกเลยว่า นักบินโดนยิงไปดูสิเอาละทั้งนักบินทั้งด้านหลัง ยิงไปก่อนเพื่อนตอนนี้ มันจะบินอะไรนักหนาวะฮะเออเว้ย นักบินเราตายแล้วเข้าไปดูหน่อยผู้หมวดเร็วเรากำลังร่วง ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นยังไงวะเพื่อน
Command, this is Nomad. I read you.
นี่โนแมด
Our pilot's dead, and I think we have some engine damage.
เอ่อนักบินเราตาย เหมือนว่าเครื่อง
I've got her under control, but I'm no pilot.
เครื่องยนต์ จะเสียหายด้วย แต่ว่า ควบคุมได้แล้ว
Please advise.
แนะนำด้วย ดูเหมือนว่าเครื่องยนต์รองจะมีปัญหา โอเค บินไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะ
Roger.
ด้านหน้ามีมีเพื่อนเรานะครับ ให้เราตามไป ทำไมเราบินช้าจังเลยเรากดชิปได้ไหมเออ ดูเหมือนว่าจะบินบินเร็วได้อยู่นะครับ ไป ตอนนี้ตามไป ดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะไปไปอพยพคนนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนเฮ้ยชนปะเนี่ย ไม่ชนนะ เออ ยังอยู่ได้ <laughs> อยู่ได้ที่แบบว่าอยู่ได้นะครับ นี่ไง อันนี้เป็น อย่าบอกนะว่าจุดอพยพคน โนแมด บินสูงขึ้น
Roger.
โอเค มีให้ยิงด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องมายิง cover ให้เพื่อนอีกนะครับ โอ้ย นี่เครื่องบินเราโดนโดน damage มาแล้วยังมายิงช่วยเพื่อน จัดไปล่วงไปหนึ่งเฮ้ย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 อย่าเพื่อนอย่าไม่เอา
Copy.
อย่ายิงนี่เราแม่นกว่า เป็นไง อยู่ดีๆก็เออเฮ้ยเฮ้ยด้านหลังมีเหรอ ด้านหลังก็มีเว้ย เอาดิ เอาดิครับ เอาดิครับ เออ เออ เออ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 ไม่เอาไม่เอาใกล้ไปใกล้ไป ใกล้ไปเพื่อน นี่ ตายยัง ตายเรียบร้อย ตรงนู้น เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมี missile ด้วยเหรอ ปิ้ว โดนไหม ไม่โดนเว้ย มันทำไมมันไม่ติดตามเลย missile อะไรเนี่ย ล่วงไปดิครับ ล่วงไป เรียบร้อย ท้องฟ้าเคลียร์ เราจะออกบินต่อ โนแมด ติดตามตามติดเพื่อนไว้ จัดไปครับ ตามไปเลย ตามไป แอนหลายรสชาติเหมือนกันนะครับ ได้ขับทั้งรถถังได้เดินเท้า ขับเครื่องบินด้วย ดูด้วยด้านหน้าดูเหมือนจะมีทอร์นาโด อ้าว ควันควันนี่เหรอทอร์นาโด เฮ้ย หลบเลย หลบเลยนะฮะถ้างั้น เฮ้ย ทางขวามีเหมือนจะมีสายฟ้า เฮ้ย เพื่อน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  รอด้วยเพื่อน ทอร์นาโด เอ้าเอ้าแช่แข็ง แช่แข็ง เราจะลอยกลางอากาศโดนแช่แข็ง เห็นคนรอดชีวิตอยู่ด้านล่างไหม ไม่เลย เรามาช้าเกินไป เอาละ ไปจุดอพยพต่อไป ไปครับ เมื่อกี้น่าจะไม่มีคนรอด ก็เลยไม่ได้ลงจอดนะฮะ เฮ้ย checkpoint แล้วว่ะ ด้านหน้าเหรอ เพื่อนรอด้วย อุ้ยอุ้ยเกือบชนเลย <laughs> โอ้โห
Copy, Command.
ไป ตามไปครับ
Hang in there, Vulture. I'm on my way.
รอก่อนวอเจอร์เรากำลังไป เร็วเลยเพื่อน โอ้โห ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นเรากำลังไป เออเราบินเร็วสุดได้แค่นี้แหละ เฮ้ย มียิงอีกเหรอ มีให้ยิงนะฮะ บอกเลยว่า อันนี้อุ้ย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  นี่ก็ยิงมาแต่ไกลเลย อะไรอะไรก็ให้แต่โนแมสนะฮะ cover cover please cover please เออ ยิงเป็นวงกลมนะฮะ ขับเป็นวงกลมแล้วก็ยิงโอ้โหบอกเลยว่าโนแมสไม่รู้ไปเรียน skill ขับมาจากไหนนะครับมันทำเป็นทุกอย่างหมดเลยไอหมอนี่เอาเสียง bug อีกแล้ว <laughs> เสียงระเบิดตุ้ม มาดิ มาดิ มาดิเอออะไรวะเนี่ยเอ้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 ย ทำไมไม่โดนวะ เฮ้ยมันบินสูงได้แค่นี้นะฮะ ติดบินติดเพดานแล้ว มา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  ล่วงดิเพื่อน ล่วงดีเออเอาเอาใครใครมันยิงมาวะฮะ คุณจะเล่นกับผมเหรอ เออล่วงกราว
Vulture two zero, this is Nomad.
วอโจ้ที่โนแมด
Skies are clear.
ท้องฟ้าเคลียร์แล้ว กำลังกำลังเอาเครื่องขึ้นนะครับ มา ไปเอาเอาไปไหนอะ ไปไหนอะเพื่อนรอด้วย แล้วกู <laughs> มึงก็ปล่อยมึงก็ปล่อยให้กูยิงกับมันเพลินเลยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออล่วงแล้ว รอด้วยเอ้า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะชนภูเขาไปเลยโอ้ยยิงเพลิน ด้านหน้าดูเหมือนเอ้า เหมือนว่าจะมีก้อนหินร่วงนะฮะบอกให้เราขับอย่างระมัดระวังด้วย เออนี่ก็ไม่ยิงช่วยกันเลย เอออาจจะให้ยิงคุ้มกันเราก็มีอยู่ลำเดียวนะฮะ checkpoint แล้ว บอกเลยว่าโนแมดคือ utility จริงๆฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันทำไม control ยากเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเพื่อนเออมาดิ มาดิแบบนี้แบบนี้ตายไปเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น มา มาเรากำลังกลับไปที่ฐาน โอ้ยใจเย็นดิเพื่อนมาฟอลลง follow อะไรตอนเนี้ยฮะมันมีคน follow แล้วก็ยิงกูอยู่เนี่ยเพื่อนหันมายิงช่วยกูหน่อย งั้นกูไม่ยิงแล้วนะ โอ้โหแล้วหายไปแล้ว เพื่อนไปไหนแล้วอะ ด้านหน้านะครับ <laughs> เพื่อนคือไม่ไม่ไม่มาช่วยกันยิงเลยเฮ้ย ใจเย็น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นเพื่อนทำไมเราแล้วเราเหลือเราเหลืออยู่เออเราเหลืออยู่ลำเดียวเพื่อนก็หนีเพื่อนก็ทิ้งนะฮะยิงช่วยก็ไม่ยิง <laughs> โอ้ยอย่ายิงเราดิเราอยู่คนเดียวเราเหงามากเพื่อน ยิง missile ไปจะโดนไหมไม่รู้ยิงไปแล้วนะครับ ไม่อยากเชื่อแล้วว่าเราจะรอดมาได้เฮ้ย ก็มันมายิงกูอยู่ลำเดียวได้ไงเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันไปไหนกันแล้วทำไมมันออกไปเร็วจังแล้วผมจะบินทันไหมเนี่ยออกไปไหนวะ ออกจากนอก map ไปเลยเหรอ รอก่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาบินใกล้กันแบบนี้ไม่ได้ปะเออหยามเกียรติหยามเกียรตินักบินนักบินมือใหม่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีว่ะมีตัวใกล้คุณผู้ชม มีตัวใกล้ไม่ยิงแล้วผมไม่ยิงแล้ว ออกทางไหน ออกทางนี้ โอเค ไหนน่าจะใกล้ถึงจุดลงจอดแล้ว มาไปเลยโนแมดได้ยินฉันไหม เราอยู่ที่ที่จุดพักแล้วอยู่กับโปรเฟตกับเฮเลนา
Copy, Psycho. I'm inbound. E T A ten minutes.
ได้ยิน แล้วไซโคน่าจะไปถึงในสิบนาที มาให้เร็วเลยมีของ <laughs> มีของจะให้ด้วยเหรอแป๊บหนึ่งนะไซโคไปทำอะไรมาปะ
How'd I do?
ผมขับเป็นไงบ้างครับ
You're still alive, Lieutenant.
เรายังมีชีวิตอยู่ผู้หมวดก็น่าจะดีแหละ
I'd say you did good.
<laughs> มีประชดหรือเปล่าวะเนี่ย เฮเลน่านะฮะมาเจอกันจนได้
Nomad! Thank God you made it.
โนแมด ขอบคุณพระเจ้านายรอดออกมาได้
Take a look at this.
มาดูนี่สิ
One of the pilots brought it in.
หนึ่งในนักบินเอาเข้ามาน่ะ
Oi, Nomad!
โอ้ยโน แมด
Get a load of this ugly bastard!
มาดูไอ้น่าเกลียดน่ากลัวนี่สิ
Yeah, Psycho's little
Okay, keep it steady.
นี่น่ะถ้วยรางวัลของไซโคอ่ะอุ้ย
trophy.
อะไรเพื่อนทำอะไรกัน
Hey, be careful.
เฮ้ยระวังกันหน่อยสิ
The Admiral's nuts bringing this thing on board.
ท่านนายพลต้อง บ้าไปแล้วแน่ๆเลยที่เอาของแบบ นี้ขึ้นมาบนเรือเนี่ย
You got something to say, Collins?
มีอะไรอยากพูดเหรอโคลิ น
No, sir. I didn't think so.
ไม่ครับ อย่ามาตอแหล <laughs> นินทานายพลเอ้ยอะไรอะ ฟ้าผ่า อะไรวะน่ะ เอาแล้วมันตื่น มันตื่นครับ มันตื่นทหาร ปืนเพื่อนปืนปืนเออเอาดินายบอกว่าตาย แล้วไง
Dead now, ain't it?
ก็ตายแล้วเนี่ยเห็น ไหม
We saw the same thing with our generators in the mine.
เราก็เห็นอะไรแบบ นี้เหมือนกันตอนที่อยู่ในเหมือง
These creatures drain energy from nearby power sources.
น่ะ คือมันดูดพลังงาน จากแหล่งพลังงานใกล้ๆแล้วทำไมไม่บอกก่อนจะเอาขึ้นเรือ
You could have mentioned that before we brought it on board.
เล่า
Nomad, the Admiral wants to see you down in C D C.
โนแมดนายพลบอ กว่าอยากจะเจอนายน่ะ
That video feed you sent back's causing a bit of a stir.
วิดีโอ ที่นายส่งมาตอนนั้นน่ะ มันค่อนข้าง ทำให้พวกเราวุ่นกันระดับหนึ่งเลยนะ
Better get down there.
You go on. I'll see you later.
ไป ก่อนเลย ไว้เจอกัน วิดีโอตอนเราอยู่ในถ้ำเหรอ
Come on,
น่าจะใช่นะครับ
the Admiral's waiting.
มาเลยนายพลกำลังรอ อยู่
Glad you made it, Psycho.
ดีใจ ที่นายรอดออกมานะไซโค
Where you been? Believe me if I told you, mate.
นายไปอยู่ไหนมา นายไม่เชื่อฉันแน่เลยถ้าฉันบอกนายไปน่ะ
Spoke to Prophet.
ฉันได้คุยกับโปรเฟตมาน่ะ เขาน่าจะกำลัง
Whatever happened inside that sphere shook him up.
ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่อยู่ในหิมะนั่นน่ะแล้วก็เหมือนว่าเขากำลังจะกลับไปที่
Eleanor thinks she's figured out how these things communicate.
เกาะนั่น เฮเลน่าบอกว่าพวกเอ เลี่ยนน่า จะสื่อสารกันโดยใช้สัญญาณ
Electrical signals or something.
ไฟฟ้าหรืออะไรแบบนั้น
She reckons she can mimic their communications so we can fry their circuits.
เธอบอกว่าเธออาจจะ เลียนแบบ คลื่นสัญญาณ พวกนี้ได้
Sounds like a long shot if you ask me.
แล้วก็ใช้ในการจัดการกับพวกมัน โอ้โห แสดงว่าหลอกให้มันฆ่ากันเองอะไรอย่างนี้หรอ ใช่ไหมไซโค ชุดสวยดีนี่เฮ้ยมีคนชมชุดสวยด้วย ไซโค เขาบอกว่าชุดสวยอะ
There's a hospital ship en route from Japan.
เอาเอาติด ติดไซโค เออทำไมเราต้องมาก้มวะทำไมไซโคไม่เห็นก้มเลยไซโค หรือเราสูงกว่านายวะเพื่อน ไซโคครับทำไมเดินอย่างนั้นอะ <laughs> ทำไมอ่าด็อกเตอร์โรเซนทอร์ไปรายงานตัวที่ เอาห้องควบคุมด้วย ห้องควบคุมใช่ไหม ซี ดี ซี ผมไม่แน่ใจ ห้องควบคุมหรือสะพานเรือ อะไรยังไงวะเนี่ย เอาละเพื่อน
It's in there, mate.
อยู่ในนี้เพื่อน ในนี้ทางนี้เหรอ เอ่อโอเคไปเลย
I'm gonna go find Prophet before he does something stupid.
เดี๋ยวฉันจะไปหาโปร เฟตก่อนที่เขาจะทำอะไรโง่ๆลงไป ไว้เจอกันนะ อ๋อ อันนี้คือวิดีโอที่เราส่งมานะครับ ตอนที่เรา อยู่ในถ้ำ
It's an infestation.
สวัสดีครับนายพล
Nomad,
โนแมด
you did a fine job out there, son.
นาย ทำได้ดีมากเลย
Thanks to your video feed, the Joint Chiefs have recommended a nuclear assault.
วิดีโอของนาย น่ะ ทำให้ เรา ได้รับคำแนะนำ ว่า ต้องเอานิวเคลียร์มาถล่ม
As soon as I get final confirmation from the White House, we'll reduce these bastards to dust.
เรา จะจัดการให้เร็ว ที่สุด ถ้าเกิดว่า ได้คำยืนยันมาจากทางทำเนียบขาว จัดการให้ไม่เหลือฝุ่นเลย
Admiral, we shouldn't rush into any decisions here.
ท่านนายพลครับเราไม่ควรรีบตัดสินใจเราควรจะดูว่ามีทาง
We need time to explore other alternatives.
เลือกอื่นหรือเปล่า
You want to second-guess the president?
นี่เธอจะขัดคำ สั่งประธานาธิบดีอย่างนั้นเหรอ
The Joint Chiefs? I'm not sure you understand the gravity of the situation, Doctor.
ฉันคิดว่าคุณน่าจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้นะด็อกเตอร์
Just over a week ago,
ประมาณอาทิตย์ก่อน นี่เอง
military intel sats detected abnormal heat signatures from that island.
ดาวเทียมทางทหารของเรา จับความร้อนผิดปกติได้จากเกาะนั้น
At first, we suspected the Koreans were testing nukes.
ตอนแรกเราก็คิดว่า น่าจะเป็น พวกเกาหลีเหนือทดลองพวกอาวุธนิวเคลียร์อะไรแบบนี้
C I A and N S A got word.
ซี ไอ เอ เอ็นเอสเอ
It gets better.
ก็บอกแบบนั้น
Four days ago, NASA picked up a high-frequency signal emanating from the center of the mountain.
สี่วัน ก่อนนาซาก็ได้รับ คลื่นความถี่ สูง ออกมาจาก ใจกลาง ของภูเขานั้น
The beacon is directed at a star
สัญญาณนั่นส่งตรงไป
somewhere in Galaxy M thirty-three.
ที่ดวงดาว สักที่ใน กาแล็กซี่
It's almost four million light years away.
เอ็มสามสิบสาม น่าจะไกลออกไปประมาณสี่ล้านปี
It could be a distress signal,
แสง หรือ ว่าน่าจะเป็นสัญญาณ
a call for help.
You said the samples you found were millions of years old.
ขอความช่วยเหลือเหรอ เธอ บอกว่าที่ขุดเจอน่ะอายุประมาณล้านปีใช่ไหม
That's true, but this technology is so advanced, it can't be terrestrial.
ใช่ค่ะแต่ว่า เทคโนโลยีพวกนี้น่ะมันก้าวหน้ามาก เลย
What if they were stranded here,
มันอาจจะมาตก อยู่ที่โลก
and now they're calling for help?
และตอนนี้มันอาจจะกำลังขอความช่วยเหลือ
Whatever they are, wherever they're from, we need to act quickly.
อยู่ ไม่ว่า มันจะมาจากไหน หรือว่าเป็นตัวอะไร เราต้อง
I have planes armed with nuclear missiles on standby.
จัดการอย่างรวดเร็ว เรามีเครื่องบินที่มี missile พร้อมอยู่
With respect, sir, there's no guarantee a missile will even breach their defensive perimeter.
เสมอ ด้วยความ เคารพกับท่านแต่ว่าเรา ไม่รู้ว่า missile จะทำอะไรเกาะของมันได้หรือ
You want guarantees, buy a toaster.
เปล่า ฉันจะไม่นั่งอยู่
I'm not gonna sit around and hypothesize while the safety of our planet is at stake.
เฉยๆแล้วก็รอ ให้ความ ปลอดภัยของโลกใบนี้มันสั่นคลอนหรอกนะ
This is ridiculous.
นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้วนะคะ
Those things have drained every power source they've come into contact with.
พวก นั้นน่ะ มันดูดพลังงาน ของสิ่งที่ เข้าไปใกล้ๆมัน
The whole mountain is one giant power sink.
ภูเขาทั้งลูกน่ะเป็น เหมือนอ่างเก็บพลังงาน
Look at the schematic.
คุณดูกราฟนี่สิ
This energy source runs through the entire structure of the mountain.
พลังงานเหล่า นี้น่ะมันวิ่งวนอยู่ใน โครงสร้าง ทั้งหมดเลย
Look at the shape of it. Compare it to the creature we brought on board.
คุณดูรูปร่าง มันสิ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่
My guess is this thing's biological,
เราเอาขึ้นมา ฉันคิดว่ามันน่า จะเป็นสิ่งมี
a living entity that feeds on power.
ชีวิต สิ่งมีชีวิตที่กินพลังงาน
We can't predict what will happen if we use nuclear weapons against it.
เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้า เกิดว่าเอาอาวุธนิวเคลียร์มาจัดการกับ
You care to predict what will happen if we don't?
มัน แล้วเธอรู้หรือเปล่า ว่าจะเกิดอะไร
I think there's another way.
ขึ้นถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
I just need more time.
ฉันคิดว่าเราต้องมีทางออกอื่น
There is no more time, Doctor.
ฉันต้องการ เวลา มันไม่มี เวลาแล้วด็อก
Sir, we just lost contact with the U S S Lexington.
เตอร์ ท่านครับเราขาดการติดต่อกับเรือ
I want all non-critical personnel out of here right now.
ยูเอส เอส ฉันอยากให้ทุกคนที่ไม่ เกี่ยวข้องออกไปจากห้องนี้ซะ เดี๋ยวนี้
I'll be in the armory.
เดี๋ยวฉันจะไปรอที่ห้องเก็บอาวุธนะ
Come find me when you're through with this asshole.
มาหาฉันด้วยตอนที่จบเรื่องกับเอเวนี่แล้ว เอ้า <laughs> ดินทา เผาขน
That means you too, Lieutenant.
คุณก็ออกไปด้วยผู้หมวด เอ้า เอาก็ไป เราด้วยเหรอ เราก็อยากอยู่ในห้องเหมือนกันนะผู้พัน
Down to the armory.
ผมเห็นเธอเดินไปแถวห้องเก็บอาวุธนะครับ โอเค ตามไปก็ได้ ขอบคุณที่บอกครับพลทหาร ทางไหนวะ ทางนี้เหรอ ใช่ปะนี่ไง น่าจะต้องตรงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นะฮะ แล้วก็
Down the corridor,
เดี๋ยวนะ ทางไหนนะฮะ ทางขวาเหรอ ขอบคุณมากครับ นี่ไง armory ไปเลย ทางขวา ห้องเก็บ อาวุธนะครับ
Word is you guys were inside that sphere.
เอ้ย
Man, those nanosuits are something else.
นายไปอยู่ในพื้นที่แบบนั้นมาเหรอ nanosuit ต้องเจ๋งมากเลยนะเนี่ย จริงครับเพื่อน ขอบคุณมากครับที่ที่ชม โอ้สวัสดีครับ <laughs> เหมือนเป็นคนดังเลย ตรงนี้เหรอ เจอแล้ว
Nomad,
โนแมด
you made it.
นายรอดออกมาได้ดิ
Hey, Nomad.
เฮ้ยโนแมด
All right, mate.
ว่าไงเพื่อน
I've still got no idea how you rigged these weapons.
อ้าว ฉันยังไม่รู้เลยว่าหัวหน้าเนี่ย เอาปืนแบบนี้มา
We don't understand either.
ใช้ได้ยังไง
The firing mechanism is quite complex.
ไม่เข้าใจ เหมือนกัน
It would take us weeks to reverse engineer it, yet you managed to modify them in the field.
กระบวนการยิงเนี่ยมันค่อนข้างซับ ซ้อน ถ้าเกิด ว่าจะ เอามาวิเคราะห์แล้วก็สร้างอะไร แบบนี้น่าจะ
You even integrated the power source with your nanosuit.
ทำได้ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลย แต่ว่าคุณทำได้
Remarkable.
ตอนที่อยู่ในพื้นที่
Yes, sir,
สงครามแบบนั้นน่ะ
To put it mildly.
เจ๋งไปเลย
Okay, your suit should be fully operational with a few minor enhancements.
แล้วก็ตอนนี้น่ะ ชุดของคุณ น่ะ คือเสร็จเรียบร้อยแล้วทำงานได้ตามปกติ
I diverted extra power to your hydro thrusters as requested.
แล้วผมก็ เพิ่มพลังให้ตามที่ คุณ request ด้วยนะ
You're good to go, Major.
มันเพิ่มพลังให้ชุดได้ด้วยเหรอ
Doctor Blake, I need to run some tests on Nomad's nanosuit.
ดี จัง ด็อกเตอร์
I was told you'd be able to help.
ฉันจะทดสอบชุด nanosuit กับโนแมด
Certainly.
จัดไปครับ
Take a seat, Lieutenant.
ไปนั่ง ครับคุณ
We're anxious to retrieve the environmental data from your suit's recording unit.
ผู้หมวด เดี๋ยวเรา จะ รับ ข้อมูลจากชุดของคุณที่ไป record มา อ๋อโอเคโอเคโอเคแป๊บ
Sit down, Nomad.
หนึ่งเอ้า
You don't have much time.
นั่งก็นั่ง อ่านั่ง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 ก็ได้ นั่งแล้วขออัปเกรดแบบดีๆนะ ขอแบบสุดยอดเลย แบบต่อยทีเดียวตายอะไรงี้นะครับ ขอแบบดีกว่า Prophet นะฮะ ได้ไหมด็อกเตอร์ ไม่ก็เอาแบบแบตเตอรี่ไม่มีวันหมดอะไรแบบนี้ได้ไหมครับ
Hey, boss.
เฮ้ย หัวหน้า
Where you going?
I'm gonna finish this.
จะไปไหนอ่ะ จะไปจบเรื่องพวกนี้ ไง
I reckon nuking the entire island is about as final as it gets.
จะได้ยินมา ว่าเขาจะเอานิวเคลียร์มาถล่มเกาะนี้ น่ะ
What Admiral Morrison does is not my concern.
เรื่องของ นายพลมอริสันน่ะ ฉันไม่สนใจ
His nuke won't even scratch the surface.
หรอกนะ นิวเคลียร์ของเขาน่ะทำอะไร พวกมันไม่ได้หรอก
Prophet, wait!
Prophet เดี๋ยวก่อน ไปแล้ว ลุยเดี่ยวแล้วจังหวะนี้บอกเลย
So, what can I do for you, Doctor?
อ่า ให้ผมทำอะไรช่วยไหมด็อกเตอร์
I've identified a signal pattern used by these creatures when they recharge.
ฉันกำลัง วิเคราะห์รูปแบบสัญญาณพวกนี้อยู่
I think it makes them susceptible to an energy overload.
มันเป็นสัญญาณตอนที่มันกำลังชาร์จพลัง ฉันคิดว่าน่าจะทำให้มันอ่อนแอ ได้
Is there any way to transmit one of their signals via the nanosuit?
มันพอจะมีทางไหมที่จะส่งสัญญาณพวกนี้ออกจาก nanosuit น่ะ
Shouldn't be a problem. Let me see what I can do.
คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะ ครับ
What if I need to alter the frequency remotely?
แล้วถ้าเกิดจะดัดแปลงสัญญาณจากระยะไกลล่ะ
Fairly straightforward.
จริงๆ แล้วเราสามารถ
You can send signals from any computer with a wireless connection.
ส่งสัญญาณออกจาก คอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ ผ่านเครือข่ายไร้สาย
That should leave you room to experiment.
คุณน่าจะลองทดลองดูนะครับ
What exactly are you guys doing to me?
เอ่อ คือจะทำอะไรกับผมเหรอ
If my theory is correct, you'll be a walking weapon to fight these things.
ถ้าทฤษฎีของฉันถูก ต้องแล้วก็นายจะกลายเป็นอาวุธเดินได้แล้วก็จัดการกับพวกนั้นไง
Then we'd better pray Morrison knows what he's doing.
แต่ว่าตอนนี้ เราควรภาวนาให้โมริสันรู้นะว่ากำลังทำอะไรอยู่ ด็อกเตอร์โรเซนทอร์ไปรายงานตัวที่สะพานเรือด้วย ครับ
You shouldn't keep the Admiral waiting, Doctor.
คุณไปเถอะครับ อย่าให้นาย พลรอเลย
I can finish up here.
เดี๋ยวที่นี่ผมจัดการเอง
Okay.
โอเคโนแมด
Nomad, meet me up at the bridge as soon as you're ready.
ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วก็ไปเจอกันที่สะพานเรือนะ
Pretty
สาวสวยเลยนะเนี่ยฮะอะไรนะเพื่อน ไม่ได้มีเห็นบ่อยๆ ถ้าหากว่าฉันหนุ่มกว่านี้สักสิบปีแล้วก็
Put her on the rack over there.
<laughs> อะไรวะเพื่อน อันนี้เอ่อเอาปืนมาเก็บ นี่เป็นต้นแบบปืนใหญ่แท็ก ถูกสร้างมาเพื่อใช้กับ nanosuit แต่ว่าก็อยู่ในขั้นขั้นการทดลองอยู่ มันยิง missile ได้แบบย่อมๆเลยนะ ก็เหมือนเครื่องยิงระเบิดแหละ แต่ว่าอาจจะระเบิดแรงกว่านิดหน่อยอะนะ
Can I try it out?
ฉันลองใช้หน่อยได้ไหม <laughs> ไม่อะโถเอ้ย
Well, I think we're done
เราน่าจะเสร็จแล้วแหละ ท่านผู้หมวด เดี๋ยวที่เหลือให้ดรโรเซนทอลมาทำ
Thanks,
โอเค ขอบใจมาก
No problem.
มีปัญหาครับผม คุณรีบขึ้นไปที่สะพานเรือเถอะ ท่านนายพลน่ะ เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทน จริงเหรอ จริงไหมไม่รู้ฮะ แต่ว่าที่รู้ๆตอนนี้ ไอ้หมอนี่ <laughs> ไอ้หมอนี่ชอบด็อกเตอร์แน่ๆ ชอบเฮเลนก็ไม่บอกฮะ อะไรเรียกทำไม ถ้าเจอเฮเลนช่วยบอกเธอหน่อยได้ไหมอันแน่ ทั้งชอบทั้งหลง คนมันเห็นไม่ได้เห็นบ่อยๆ อุ๊ย checkpoint ว่ะคุณผู้ชม เอาไงดี เดี๋ยวนะ ผมดูเวลาก่อน ถ้างั้นผมก็จะขออนุญาตตัด part หกไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Crysis Remastered เรื่องราวน่าจะดำเนินมาถึงช่วงท้ายของเกมแล้วนะครับ น่าจะมีต่ออีกสัก part หรือไม่ก็สอง part นะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนไว้กลับมาลุยกันต่อใน part หน้าครับผม สวัสดีครับ